สวัสดีครับผม สวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผม มาแล้วพี่น้องไอ้คนอุบล งวดวันที่ 1 พฤศจิกา 2568เนาะพี่น้องเนาะ คนอุบล FC ก็ถามหากันหลายพี่น้องถากัน คนอุบลมาละไปมาละไปเนาะพี่น้อง เพราะว่ามันก็ ขีบ ทักไปเพิ่นไปเขี่ยวเพิ่นก็บ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่ามันเป็นเลขสูตรเลขคำนวณ เพิ่นต้องกันเพิ่นต้องเฮ็ดคักๆก่อนเพิ่นว่านะโทรไปถามเพิ่นก็ได้เพราะว่า FC ก็ถามกันเข้ามาหลาย ล่างนี่เข้าตรงๆเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าบนน่ะเข้าแตะเลขวิ่ง9669นี่ให้ล่างมันขึ้นบน ก็คือว่าล่ะพี่น้องเพราะว่าเลขมันก็ออกล่างกับตัวเดียวบนกับตัวเดียว มันก็เลยแล่นขึ้นบนคู่หนึ่งนี่ ไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้เด้อ เดี๋ยวสิหาว่าแม่นหลังหวยออกไปเบิ่งคลิปย้อนหลังได้ของคนอุบล FC เขามาใหม่ เลขวิ่งเขาส่วนบนนี่เพิ่นให้4กับ9เพิ่นไปเน้น4พี่ นี่มาตัวร่องเลขวิ่งสายวิ่งบ่ผิดหวังดอก
บัญชีธนาคารข้อยโอนเงินบ่ได้เสียบ่ ไม่มีบัญชี
นี่พี่น้องส่วนบนเนี่ยเขาเก้าได้อพี่น้องเลขวิ่งต่อจับคู่บ่เขา เพราะว่าเพิ่นสิจับแตะซีนะพี่น้องเพิ่นสิจับแตะซี เพิ่นสิจับจังซี่ทุกงวดเพิ่นสิจับแต่ตัวเน้นจับแต่ตัวเด่น บัดนี้ล่างเลขวิ่งเขา6เด้ จับคู่กับเขาตัวร่องนี่ เขาตัวร่องก็บอกว่าเขาตัวร่อง ก็ขีดวงกลมให้เบิ่งเลยนี่ เพิ่นมาเน้น68พี่ เข้า61ตรงๆพี่น้อง บาดนี้บัก69นี่แล่นขึ้นบนบาดนี้เห็นว่าพี่น้องนี่แล่นขึ้นบนเลย เห็นบ่ มันก็แม่นมันก็ถือเนาะพี่น้อง ถือเพราะหยังเพราะว่าเลขมันออกตัวเดียวล่างเห็นบ่มันก็เข้า61ตรงๆนี่ถ้าเป็นตัวร่อง เป็นตัวร่องก็บอกพี่น้องเฮาว่าเป็นตัวร่องเด้อเพราะว่าท่าสีไว้ให้เบิ่งอยู่แล้วนี่ นี่นะ เข้าตรงๆที่จริงแล้วเลขก็บ่ได้หลายคู่เลขแค่3คู่หนึ่ง บนเพิ่นก็จับให้3คู่ล่างเพิ่นก็จับให้3คู่ แต่ว่าเลขวิ่งน่ะ2ตัวเลขบน เพิ่นก็จับแต่ตัวเน้นจับแต่ตัวเด่นทุกงวด ตัวร่องเพิ่นสิบ่จับ ตัวร่องเพิ่นสิให้พี่น้องเขาจับเอา เนาะพี่น้องเนาะตัวร่องเพิ่นสิบ่ แม่นบ่ใครล่ะบ่ทุกงวดเลยล่ะเพิ่นสิบ่จับตัวร่องเลขส่วนบนได้นี่ เว้ารับลบไปลบมาจะงง เด้อพี่น้องเด้อ เลขหนึ่งเด้อพี่น้องว่าเป็นเลขเจ็ด FC เข้ามาใหม่กดติดตามไว้เด้อ สิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆ ดีๆ วิ่งบน 4 ก็ยังติดมาอีกอยู่เนาะพี่น้อง 4 ยังติดมาอีกอยู่ 4 กับ 1 ยังได้ 4 อีกอยู่ แต่ว่าเพิ่นเน้น 1 เน้น 1 เด้อพี่น้องเด้อ ส่วนบน ทาสีให้เบิ่งพร้อม เข้าตัวรองก็คือบอกว่าเข้าตัวรองพี่น้อง เข้าตัวเน้นคือว่าเข้าตัวเน้น บ่อนว่าเลขเข้าตัวหนึ่งมาทาสีตัวหนึ่งบ่แม่นเด้ มาทาสีเพิ่มบ่แม่นเด้ ส่วนเลขสามตัวก็หางเดียวคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่ งวดที่แล้วก็เอา 3 เป็นหลักร้อย งวดนี้ก็ยังเอา 3 เป็นหลักร้อยอยู่ติ 3 316 พี่น้อง งวดที่แล้วก็เอา 3 เป็นหลักร้อยนี่ เห็นบ่นี่ มีของเก่าให้เบิ่งอยู่ งวดนี้ยังเอา 3 เป็นหลักร้อยอยู่ เอาตามสูตรของเพิ่นนะพี่น้อง แตกสามตัวเทียนยัง 15 โอ้ คือตัวน้อยแท้ 16 17 เห็นอยู่เนาะพี่น้องเนาะ ตัวเน้นให้ 16 เลขมันก็ออก 61 ล่างล่ะ มาขึ้นบนบ่ 16 ว่าซั่น เอา เลขตัวเก่ามีคนมักบ่เนาะ ส่วนมากพี่น้องเฮาสิบ่ใคร่มักเลขตัวเก่า วิ่งล่างตัวเดียวเด้อพี่น้องเด้อ วิ่งล่างตัวเดียว ทุกงวดเพิ่นสิให้จังซี่มาตลอด ล่างวิ่ง 7 72 74 เอ้า 4 ขี้แล้วลงล่าง 79 อ๋อ บ่แน่เด้อพี่น้องเด้อ มาได้คือกัน ล่างเพิ่นเน้น 72 เด้อพี่น้องเด้อ ล่างเน้นที่ 72 ตัวรอง เอาพี่น้องเฮาแคปหน้าจอ เดี๋ยวสิอ่านสิทวนลายเขียวของเก่าเทียบให้เบิ่งนำ นี่ ของเก่า งวดวันที่ 1 พฤศจิกา 2568 คนอุบล บนวิ่ง 4 กับ 1 เพิ่นเน้น 1 รอง 4 ส่วนจับคู่เนี่ยก็สามตัวในหางเดียว เพิ่นให้จั่งซี้ทุกงวดหางเดียว 3 เป็นหลักร้อยคือเก่า 316 แล้วก็ 15 16 17 เพิ่นเน้น 16 ตัวเดียวคือเก่านี่ ล่างวิ่ง 7 72 74 79 เพิ่นเน้น 72 ตัวกันตัวรองก็จะเริ่มเลขแค่สามคู่หนึ่ง เห็นบ่ บ่เข้าตัวเน้นได้เข้าตัวรอง 61 69 96 แล่นขึ้นบน เอาแคปหน้าจอครับผม ถ้ามักกะจัด ถ้าขัดกะผ่าน เอา คันมีตัวมักก็คือหาลอตเตอรี่กันนะพี่น้อง ลอตเตอรี่ก็มาแล้ว เอา ขอบคุณคนอุบลหลายๆ ครับผม ที่ให้แนวทางต่องวดเลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพชรพารวย สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม